ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
สวัสดีครับ ผมเซลเบคูโบต้ามิตรแท้กระบี่ วันนี้เรามาฟังความประทับใจในตัวสินค้ารถขุดคูโบต้าว่าทำไมลูกค้าเก่าถึงซื้อซ้ำซื้อเพิ่มไปรับฟังกันเลยครับ
เงยหน้าสู้แสงแสง
หลังจากที่ใช้รถขุดคูโบต้ามาแล้ว ช่วยบอกต่อความประทับใจหน่อยครับพี่
อ๋อครับข้อหนึ่งก็ บริการหลังการขาย
โคตรซิ่งรู้จักอะสมเด็จแพน
ต่อนะครับ รถขุดมีคุณภาพดี
หลบซามูไร
เหมาะสมแก่การก่อสร้างและการเกษตร คือคุ้มค่าแน่นอนครับ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตร
ข้อสามครับทีมช่าง รวดเร็ว และซ่อมเข้าตรงเวลามีอะไรในการซ่อมแซม โดยไม่ต้องรอเวลานาน
ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตร
ครับและนี่คือส่วนหนึ่งของลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้อซ้ำซื้อเพิ่มของรถขุดคูโบต้า และขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์รถขุดคูโบต้า ทางคูโบต้ามิตรแท้กระบี่ขอบคุณครับ
ตึงเป็นแก๊งแก๊งมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบ bad bad เดินเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แหงหัวระน้ำยันฟ้าแจ้ง